ต่อเนื่อง วิ่งจะวิ่ง ทำไมจะรับเยอะกว่าเพื่อนเนี่ย ท่านท่านเกษตรชัยได้รับเกียรติมอบ ให้ลูกหลานหน่อยครับ มอบถ้วยด้วยใช้ถ้วยอยู่ไหนเอ่ยเรียนเชิญครับ หรือมอบท่านเกษตรชัยเรียนเชิญครับมอบถ้วยรางวัลครับเรียนเชิญ เอออ่ามาใครกันอ่าได้ได้อ่า เอออันถ่ายรูปด้วยครับถ่ายรูปด้วย นั่งนานๆนั่งยาวๆรองชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงป สี่ถึงหกได้แก่โรงเรียนประโคนชัยวิทยา ด่วนจีด่วนจี ใกล้แล้วครับใกล้แล้วด่วนจีวิ่งด้วยคุณหนูวิ่งด้วย ตบไม่สู้เขาเป็นอย่างนี้แหละ <laughs> มาแล้วรับเหรียญ รับเหรียญคล้อง ขากลับต้องมีเหรียญ รับด้วยไปฝากเพื่อนจะมีสิบสองเหรียญให้นะครับทั้งตัวจริงและตัวสำรอง รับถ้วย อาจารย์รองสุนิต มี <coughs> รายการต่อไปเซปักตะกร้อชายป สี่ถึงหก ชนะเลิศได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย เสียงดังต่อเนื่อง <laughs> เสียงเริ่มดังต่อเนื่อง ไม่อยากจะพูด รับถ้วย ท่านเกษตรชัยบำรุงครับเรียนเชิญครับมอบถ้วยรางวัลให้นักกีฬาด้วยครับ รับถ้วยจากท่านผอ.ด้วยหันดูกล้อง รองชนะเลิศเซปักตะกร้อชายป สี่ถึงหกได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนบ้านศรีถาวร มากับเขาแล้วครับขวัญเลยขวัญมา มาแล้ว โอ้ยยังกับชาวต่างชาติออกมานะ ไม่ใช่มูลี่นะ นะแค่ว่าโควต้านักกีฬาชาวต่างชาติ รับเหรียญด้วยเซปักตะกร้อห้าเหรียญเดี๋ยวรับเหรียญก่อนรับเหรียญก่อน เออเอาไปฝากเพื่อนให้ห้าเหรียญนะครับตัวสำรองสอง มองหันไปด้านโน้นยิ้มเสยะเห็นฟันเล็กน้อยแป๊บซี่ สิบสี่ พูดได้สองคำเซปักตะกร้อหญิงป สี่ถึงหกรางวัลชนะเลิศได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย เสียงดังอย่างต่อเนื่อง ไม่ค่อยโล่งเท่าไหร่ ไม่ค่อยโลภเท่าไหร่ รายการหลังๆเนี่ย เอ่อ วิ่งในชนะเลิศอนุบาลประโคนชัย ทั้งตบทั้งเตะนะ นะไอ้ตบนะวอลเล่นะอันเตะนี่เซปักตะกร้อผอ.สุรกิจพิลาวุฒิ มันจะหมดห้าร้อยเลยไม่หมดเลยนั่นวันนี้นะ รองชนะเลิศได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนบ้านหนองม่วง มารวดเร็วว่องไว หนองม่วงยังเป็นโรงเรียนกีฬาแล้วนะ มานางวิ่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 ง หยอกเล่นนะพออู มา รับเหรียญก่อน เออ เกือบ เออ ปอณัฐพลมีรายการต่อไปเปตองชายระดับป สี่ถึงหกชนะเลิศ ได้แก่นักกีฬาจากอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ มาแล้ว โอ้ นะแชมป์ชักเกยอร์เมื่อเช้านี่ครูจำได้ ใช่ไหมคะ นี่แหละหุ่นนี้แหละรับเหรียญรางวัลก่อนแล้วก็รับถ้วยจากท่านผู้อำนวยการกัลยากัลยาประสิทธิ์โรงเรียนที่สอง ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกัลยาประสิทธิ์ รับถ้วยด้วยหันไปยิ้มที่กล้องนิดหน่อยแป๊บซี่หรือสิบสี่ รองชนะเลิศได้แก่นักกีฬาเปตองจากโรงเรียนประโคนชัยวิทยา มาด้วยยามุตเฮ วิ่งด้วย เปตองชาย เปตองชาย อนุบาลกัลยาประสิทธิ์กับประโคนชัยวิทยา ถ่ายรูปกับท่านผู้อำนวยการก่อนนะครับ รายการต่อไป นะเขาเรียกว่าสร้างความแตกแยกในครอบครัว ศึกสายเลือดเพราะโค้ชนอนบ้านเดียวกัน รางวัลชนะเลิศเปตองหญิงได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนพระโคนชัยวิทยา นะชนะด้วยน้ำตาคุณครูหนูเพียรเสงี่ยมศักดิ์มาด้วยและคณะ นะโปรดไม่ถูกกันกับลูกกับวันนี้แหละ นะ โอ้มาแล้ว <laughs> อย่าเพิ่งไป นะอย่าเพิ่งไปรับเหรียญถ่ายรูปแล้วอย่าเพิ่งไปรองชนะเลิศได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนวัดแจ้ง วันนี้รู้แล้วว่าแม่ไม่ได้รักลูกจริง นะแค่เหรียญทองก็ยอมให้ลูกไม่ได้ อนาคตของลูกนะนี่ นะ เป็นครูพิมพ์มาด้วยนะ อย่าเพิ่งไปคุณแม่อย่าเพิ่งไปเดี๋ยวลูกสาวจะมารับเหรียญ นะ นอนบ้านเดียวกันแท้ๆ ขอนิดขอหน่อยไม่ได้ เดี๋ยวไปบอกพ่อว่าให้แม่นอนคนเดียวเลยให้เข็ด โอ้ยวัดแจ้ง นะ รับเหรียญรางวัลก่อน รองชนะเลิศท่านผู้มีการสำราญเสียงตรงจากวัดแจ้งท่านประธานกลุ่ม เกียรติมอบถ้วยรางวัล เนี่ยศึกสายเลือดนะฮะวิทยาเนี่ยคุณแม่เป็นโค้ชวัดแจ้งนี่ลูกสาวเป็นโค้ช ไปต่อว่ากันเอาเองนะครับผมพูดเล่นๆเฉยๆแต่พูดจริงนั่นแหละ เทเบิลเทนนิสชาย ชนะเลิศได้แก่นักกีฬาจากอนุบาลประโคนชัย โอ้ ตบเก่งตบเก่งสาวๆดูหน้าไว้นะ คนนี้เนี่ยอย่าไปเป็นแฟนเขาเขาตบเก่ง เขาตบเก่งอย่าไว้ใจ รองชนะเลิศเทเบิลเทนนิสชายป สี่ถึงหกได้แก่โรงเรียนประโคนชัยวิทยา ตบไม่เก่งก็เลยพลาด มาครับโอ้ครูฟิวครับครูฟิวคนเก่งของเราเป็นโค้ชฉลามไหมนั่นน่ะ ฉลามก็จะหลายรายการนะคนฉลามเนี่ย นะ รายการต่อไปเทเบิลเทนนิสหญิงป สี่ถึงหกชนะเลิศได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนอนุบาลประโคนชัย มาแล้วครับ อนาคตนี่หาแฟนยาก เพราะตบเก่ง เออ ไม่ธรรมดา นะรับถ้วยจากท่านผอ.สุรกิจพิลาวุฒิ ตบลูกปิงปองนะไม่ใช่ตบผู้ชาย เดี๋ยวเข้าใจผิดไม่กล้ามาจีบรองชนะเลิศได้แก่นักกีฬาจากโรงเรียนวัดแจ้ง ถึงแม้ที่สองก็เสียงดังได้วิ่งนั่งวิ่งนานๆจะมีชื่อแก่เขาที วิ่งไหนล่ะ มานั่งมาเร็ว เดี๋ยวเขารีบถ้วยคืนนะ โอ้ครูเจนครูเจนกับครูเมา หนูเจนของเราโค้ช เราได้ปิงปองด้วยเนี่ยเนาะ มีถ้วยปิงปองไหม ได้สองอย่างเทเบิลเทนนิสหนึ่งแล้วก็ปิงปองอีกหนึ่ง ใช่แหละไม่เห็นมีเขียนมานี่ปิงปองวัดแจ้งได้ด้วยนะ มอบให้อีกถ้วยหนึ่ง ก็ได้สองรางวัลนะรายการลูกกลมๆเนี่ย เทเบิลเทนนิสกับปิงปอง รายการต่อไป นะ ประเภทมัธยม ยัง